สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะมาอัปเดตต้นฟักนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ลูกฟักนะคะ กำลังออกผลเลยติดดอกออกผลค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เขาก็มีบางส่วนนะคะที่กำลังติดดอกค่ะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ติดผลนะคะ หลายลูกเลยค่ะทุกคนทางนี้ด้วยนี่กำลังเป็นลูกเล็กๆนะคะ อยู่ทางนี้นี่ค่ะ นี่ ถ้าดอกเขาไม่ร่วงนะคะ เขาก็จะกลายเป็นผลฟักออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเคล็ดลับในการทำให้ดอกไม่ร่วงง่ายนะคะขั้วเหนียวนะ ต่ายก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ว่าต่ายราดรดด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยทางนี้ออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆอยู่ทางนี้ค่ะ ติดดอกนะคะ ออกผลค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ยทางนี้เนาะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ ลูกฟักนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ อ่า สำหรับทางนี้ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ที่ได้ติดดอกออกผลค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อ่า ก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ เน้นฮอร์โมนไข่เลยในช่วงนี้นะ การราดรดฮอร์โมนไข่เนี่ยต่ายก็จะใช้ประมาณ ห้า วันต่อครั้งนะคะ ในช่วงที่เขาออกลูก แล้วก็ติดดอกแบบนี้นะคะ ก็จะบำรุง ห้า วันต่อครั้งค่ะ นี่ก็เป็นอีกลูกนึงนะคะ นี่ค่ะ ลูกฟักกำลังเล็กๆอยู่นะ อ่า วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะทุกคน จริงๆเคยถ่ายคลิปการราดรดต้นฟักไปให้ดูแล้วนะคะ ต่ายใช้ฮอร์โมนไข่ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นะคะ อ่า หลายๆคนกังวลว่ากลัวจะมีมดมารบกวนนะคะ หลังจากใช้ฮอร์โมนไข่ ถ้าเราหมักครบเวลาแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องมดมารบกวนก็จะไม่ค่อยมีค่ะทุกคน นี่ค่ะ อ่า พามาดูต้นฟักนะคะ อ่า พอเราปลูกนะคะ พอเราปลูกพืชปลูกผักแล้วเราเห็น เอ่อ ว่าเขาออกดอกติดผลแล้วเนาะ เราก็ภูมิใจนะคะ แล้วเวลาเรามาเดินดูแปลงผักมันก็เกิดความสดชื่นไปอีกแบบค่ะ นี่ทางนี้ด้วยนะคะ เล็กๆอยู่ทางนี้นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนี่เขาติด ติดผลนะคะ อืม นี่ค่ะ เล็กๆเนาะ อ่า อีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน ต้นนี้เนี่ยเพิ่งเล็กๆเองนะคะ เลื้อยมาได้ไม่ไกลนะ ติดลูกให้แล้วค่ะ นี่ลูกฟักนะคะ อ่า วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อีกลูกนึงนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ โห หลายลูกมากๆเลยนะคะ เท่าที่นับดูก็น่าจะ หกเจ็ด ลูกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ กิ่งบวบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่ากิ่งเดียวค่ะ ให้ติดกันถึงสามลูกเลยนะ อ้าว นี่ค่ะ ขออภัยนะคะ มือเมื่อสักครู่นี้แต่ก็เพิ่งจับดินมาคลุกดินมานะคะ นี่ลูกที่สองนะคะ แล้วก็นี่เป็นลูกที่สามค่ะ ผลจากการใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ให้ลูกดกให้ออกดอกแบบนี้เลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ พาทุกคนมาอัปเดตลูกฟักนะคะ ที่ติดดอกออกผลดีทีเดียวค่ะ จากที่ต่ายปลูกไม่กี่ต้นเองนะ น่าจะประมาณสี่ต้นค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็เท่านี้นะคะ พามาชมต้นฟักนะคะ แล้วก็การติดดอกออกผลนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ